ตั้งแต่เริ่มเริ่มตั้งแต่เป็นมาแต่ว่าสอบจักเหนือบุ้งไปจะรบดูโรงงาน
อืม
มากันมา มากันมาต้นนั้นฝันฝันเห็นเลขหนึ่งหาโจกับคนทุนทีวี
อืม
หาเมียซื้อเมียก็ไปซื้อ
อืม
บอกว่าซื้อตัวนี้ตัวนี้เขาก็ไปซื้อจับมือเขาใส่เขาก็ไปซื้อ
อืม
วันนั้น
อืม
ออกมันก็ออกสิบหายดี
อืม
งานนอนมันก็ออกบอกบอกคนติดติดดูแต่แต่บ่มียูทูบเบอร์
บอกถึกดู ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องมลทกาญพารวยมลทกาญคนเดิม น้องแกมชาแนลบ่าวอ้นชาแนลนะคะ ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เนาะค่ะแอดก็เดินทางมาตามตัวเลขแนวทางลุงต้อยนะคะงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ เก้าสิบ เข้าตรงๆเต็มๆเลยนะคะสำหรับแนวทางงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่จะถึงนี้เนาะค่ะลุงต้อยเพิ่นจะมีตัวเลขตัวใดเป็นแนวทางให้เข้ามาไปเบิ่งไปฟังนำกันนะคะ
ที่ที่อันคนสุรินทร์ทีวีเป็นไหนซื้อเลขที่บ่
โอ้ ครับ โอ้เอฟ
ได้แต่คนสุรินทร์ทีวีได้งวดหนึ่งได้เพิ่นคนเดียว
ว่างวดงวดหนึ่งนี่
ฝันปุ๊บฝันมาปุ๊บเลย
เออ มาปรับ
มาจากไหนมามาได้
ของบนราง
มามาได้แบบ มาได้แบบพกพก
อืม
งอนงอนงอน
มาได้แบบฟุก
ปุกปุก
นี่ก็จะมาแบบพกพกอีกเลย
ครับ
เพราะเพิ่นบอกว่าให้ซื้อเลขตัวเก่า เลขเลขของตัวเก่า
อืม อืม เอาสิก่อนเนาะเดี๋ยวมันหาความก่อนนิดนึงแล้วเดี๋ยวเพราะว่าลุงต่อยนี่เป็นแบบนี้เพราะอีหยังเพราะว่าช่องมูลนี่เขาเขายังใหม่อยู่
เออ เออ
ตอนแรกๆเลยเริ่มแรกเลยเด้อลุงต่อยเด้อ
เริ่มแรกจะเป็นจังที่อยู่
เออว่าว่าเอาเริ่มแรกเลยเนาะ
ก็ผมถือ
เป็นหยังคือว่าตายคืนตายแล้วฟื้นตื่นขึ้นมาบอกเลขจังซี่แหมเนาะ
ตายขึ้น เออ คือว่าผม
เออ
นางไรงัวไปผูกน้ำเศร้า
ครับ
งัวสนเข้าไหม
ครับ
พอที่เข้าไปของน้ำจับก็ได้เจ้ามือไปปลดให้มัน
อืม
มันปะเตือนมันด้านเต้นตับเจ้าของดินเจ้าของตำตับของลมที่สร้างไปจ้าง
อืม อืม
ก็แค่นี้ก็จ้องกับสนใจแต่ว่าต้นนมลงกันก็จังเขาจูดกระโพกนะ
อืม
นักโป้งแห้งนั่งก็จังเขานิ่งใจหัวนี่
อืม
นักโป้งแห้งจองไปสนใจเจ้าของก็เลยกลับมาเป็นสิ
อืม
เดี๋ยวสองมือเลยมือมือแรกมาเป็นเป็นมือที่สอง
อืม
มือแรกมาเป็น ก็เลยไป แต่ว่าไปแต่ว่าก็เริ่มก็เริ่มตั้งแต่เริ่มเริ่มตั้งแต่เป็นมาแต่ว่าสอบจักเหนือบุ้งไปจะรบดูโรงงาน
อืม
มากันมา มากันมาต้นนั้นฝันฝันเห็นเลขหนึ่งหาโจกับคนทุนทีวี
อืม
หาเมียซื้อเมียก็ไปซื้อ
อืม
บอกว่าซื้อตัวนี้ตัวนี้เขาก็ไปซื้อจับมือเขาใส่เขาก็ไปซื้อ
อืม
วันนั้น
อืม
ออกมันก็ออกสิบหายดี
อืม
งานนอนมันก็ออกบอกบอกคนติดติดดูแต่แต่บ่มียูทูบเบอร์
บอกถึกดู ครับ ตายจังมือจังได้ตื่นขึ้นมาบอกเขานี่จังได้มาให้เลขแม่นนี่
ห้าหกเจ็ดมือมั้ง หกเจ็ดมือเพิ่น
ตายอยู่เจ็ดมือ
หกเจ็ดมือผู้ใหญ่ไปผู้ใหญ่ไปผู้ใหญ่ไปเบิ่ง ผู้ใหญ่ เอื้อนเอื้อนดังโจเจ้าของกันยังยังจริงๆไปครั้งนี้จริงๆมาได้เลยว่าก็บ่ได้
อืม
ว่าก็บ่ได้เลย เฮียง แต่ว่า พระพระอุดมมาจากของพญามนี่เฮ็ดเฮ็ดดาวจุยเฮ็ดดาวจุยแบบนี้ก็นางนะหัดนางนะเต้นนี่เลือดบัดเต้นขนาดนี้เลือดบัดกับจีเรน
อืม
มันถูก็เป็นไผนะ
ครับ
เลือดบัด เพื่อมันสิยังได้ก็โดนเจ็บตั้งแต่พ้นเต้าปีมาได้เจ็ดปี
เจ็ดปีแล้ว
เจ็ดปีครับที่ชอบมันมา
ตั้งตั้งแต่ อ่าลุงต้อย ประสบอุบัติเหตุมานี่จะฝันแม่นตลอดเลยแม่นบ่ครับบัดนี้
มันมันแค่มันรถแค่นั้น
โอ้ลางเทื่อก็
รถกระโดดเต็มนึงไม่สินะมันไว้ใกล้นะ
อืม
แค่มันเขา วันนี้พันในเด็กเลยใช่เขาซื้อออกมาเลย
อืม
เขาจะซื้อออกมาเลยแต่เขาก็ซื้อเขาเงินมาใช้เรื่อยๆเป็น
อืม อืม
แต่ว่าประธานมีโยสุเปอร์
ลุงต้อย งวดนี้เอางวดประจำวันที่ หนึ่งเดือนมิถุนายนนี่ลุงต้อย ฝันจังใดแน่
โอ้ฝัน
ได้เลขก็ได้
ฝันตั้งแต่ต้นงวดมาบอกให้ซื้อเลข เก้าห้าศูนย์ แต่ว่าเป็นนี่พันมาพันมามันขึ้นนี่แต่จังแต่จังมาหลายคนเลยมันนี่
อืม
จังมาแม่นนี่
มื้อนี้รวมพลกับ
อืม มามามันขึ้น ขนาดไม่ว่านั่งบุ้งได้นี่เอาไปเอาไปบังคือกันกับงวดอะไร
อืม
เอาสงสัยมันแม่นบ่แม่นบ่
อืม
มันน้องแสงทอง
อืม
เป็นบอกว่ามึงอ่ะ พญานาคองค์นั้นไหนแบบก็เลย
อืมอืมอืม
นี่เป็นนางโยนเนี่ยตรงต้นย่อมนั่งพิงต้นย่อมดูเนี่ย
อืม
มันบอกว่าเลขเก่ามึงน่ะเลขเก่า
อืม
เลขเก่ามึงตัวไหนมึงจับไหนบ่
อืมอืม
ต้นน่ะมันจะออกเป็นบอกที่ตัวไอ้ปู ผมบอกไม่ยังซื้อหรอกปู
ครับ
ก็เลยบอกเก็บไปกันล่ะมึงไปซื้อเนี่ยหาบาทสิบบาทมึงให้มึงซื้อเอา
อืม
หาสี่หนึ่ง
อืม
มันขึ้นไหน
อืม
มันขึ้นบอกตัวเดียว
คือนี่บอกตัวเดียวเลย
หาสี่หนึ่ง
อืม
บอกตัวเดียวเลย
ครับ
แต่ว่าเมื่อวานนักเว้นฝนตกนะเมื่อฝนตกเมื่อวานก้อนเมื่อก้อน
อืม
พันนักเว้นต้นพันนักเว้น พันมาเขียนกากไง เขียนกากเป็นห้องอยู่นี่
อืม
เป็นห้องว่าเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าเด้อเป็นเป็นเราสามเทือ
อืม
ตัวกันโอ้ยมันแมนโม่ กับใจนี่ก็บ่อยบ่ในไปได้พังเพราะคนคือกัน
อืมอืม
อืม
อ่ะ
ห้าสี่หนึ่งครับ
อืม
เอาฝันตัวงวดนี่เก้าเก้าห้าศูนย์เนาะฝัน
เลข
อืม
ตัวงวดเก้าห้าศูนย์กับห้าสี่หนึ่ง
ก็ศูนย์แต่ว่าตั้งต้นแค่จะบ่มา
อืม
หืม
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าเก่าแต่ว่า หาสี่หนึ่งคือก็มันเอามาดำตั้งที่ เห็นแค่เห็นนะตั้งแต่งวดก่อนน่ะมันออก
อืม
แต่ว่าแต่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 คนตัวดีเป็นมันตายคนเดียว
ครับ
อืม
งวดนี้เลยคือมั่นใจเลยคือหาสี่หนึ่ง
อืมมันใจ
หาสี่หนึ่งกับ กับอีหยังเกาะเจ็ด
กับใจเก้า
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
นะใจเก้าระวังเด้อตกกำเด้อระวังตกกำมันหนึ่งเก้าเด้อ
อืม โอ้
มันเคยมันเคยเป็นไหน
เคยเป็น
งวดนั้นฝันเลยเก้าเจ็ดสองมันออกเก้าหนึ่งสอง
อืม
จำได้อยู่
อืม
ระว่างเจ็ดเป็นหนึ่งเนาะค่ะพ่อ
อืมระวังเจ็ดเป็นหนึ่ง
อืม
ห้าสี่หนึ่งเด้อ
ระวัง หาสี่หนึ่งมักคัก
มา
มักแห้งสิเข่าสามตัวครึ่งงวดที่แล้วบ่น้อนี่
มา มา โมครับเป็นบอกจังซี่
บ่
เป็นบอกจังซี่
สี่ก็คากห้องบอกเจ็ดเก้า
นี่ก็เอเกนเกนคากเกนคาก เป็นห้องบอกบ่ห้องบอกนี่เจ็ดเก้าเจ็ดเก้าจกห้อง จริงฝนตกก็ตกดีเลยเมื่อวานนักเว้น
อืม
ของนอน ผมมากันมา เจ็ดเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าเป็นห้องสามเทื่อ
เจ็ดเก้า
อืมเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าสาม
อืม
ลุงลุง
เทื่อ
เจ็ดเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าสามเทื่อ
ลุงเราบ่ได้เขียนให้เอาทีมงานเราเขียนให้ เอฟ ซี เบิ่งตัวนี้
เออเดี๋ยวให้เราถือเนาะ
ให้เราถืออาทีมงาน
เลขตัวนี้อ่ะ
เล่นทีวีมามันก็แบบนี้แหละ
บ่
มาจังจีเลย
ครับ
บ่
บ่ฮู้ว่ามันจะมา
มาหลายช่องได้มื้อนี้
มื้อนี้มาหลายครับ
อืม
มื้อนี้มาช่อง อ่าคนกับสร้างมนทการน้องบาท
อืม
แล้วก็พ่องพ่องแล้วก็บ่าวสิสานเฮ็ดแก่น
บ่
แล้วแล้วก็ เพชรพารวย แล้วก็
นิวนิวพารวย
นิวพารวย
น้องพารวย
น้องพารวย
หลายช่องเด้มื้อนี้
นะครับมีหลายช่องมีหลายช่องมื้อนี้โอ้ถ้า
สามสิบช่อง
ถ้าเข้างวดนี้เด้อ
โอ้ย
เพิ่ง
ว่าแต่ว่าใจ
เพิ่งเด้อลุง
เอาให้ลุงถือให้เบิ่งแหน่ลุง
ใจเขาอยู่
เออมันใจคักเนาะตัวนี้เนาะบักหาสี่หนึ่งนี่เนาะ
หาที่หนึ่งมันใจให้
โอ
นี่
้ มันใจแห้ง
เพราะว่าพันพันโมบอกมันขึ้นนี่
ครับ
มันมาเมื่อวานก็บ่ได้ได้โตใดบ่อาจจะได้แต่จะได้ใจใจเก่าไปสิก็ได้
อืม โอ้แสดงว่าหมู่เฮาดวงดีตัวนี้ฝันได้เมื่อคืนเองบ่นี่
อันมาขึ้นนี่
โอ้
นะ
สดๆร้อนๆตัวนี้ มีจังซี่เนาะมีเลขเนาะ
นี่จริงๆ
มีเลขก็คือเลขเก้า ห้าศูนย์
เก้าห้าศูนย์ที่แรก
แล้วก็ ห้าสี่หนึ่ง
ห้าที่หนึ่ง
แล้วก็เจ็ดเก้า
เนี่ย
ห้าศูนย์สี่หนึ่งหนึ่งเก้า
เออ เออ
เนาะลุงต้อย
แต่ว่าตัวตัวเก่งนะครับเด้อสี่เลย
ตัวเก่ง
ตัวเก่ง
สี่หนึ่งนะครับหนึ่งสี่สี่หนึ่ง
หนึ่งสี่สี่หนึ่ง
อืมเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดก็จะเริ่มตัวกลับมันเด้อเก้าเจ็ดครับ
ตัวเก่งเลย ครับ
เก้าเจ็ดเก้าเจ็ดมันเป็นหนึ่ง เป็นเจ็ดเก้านำเป็นหนึ่งเก้านะ
ครับ
มันมันเป็นจริงนะ
ครับครับครับ
มันเจอ เขาเคยเคยผันนะเคยเป็นนะ
ครับ
ก็สิว่านะดันเป็นหนึ่งเก้า
ครับ ครับ
กันได้เจ็ดเก้ามันดันเป็นหนึ่งเก้านะ
ครับ
นะทำนี่ครับ
ครับผมอ่ะก็
งวันนี้ มันหนาโต
ขอบคุณลุงต่อยหลายเนาะ
ขอบคุณค่ะลุง
ขอบคุณลุงต่อยหลายครับผม
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับผม ขอบคุณลุงต้อยมากๆครับผมขอบคุณครับสวัสดี
ขอบคุณครับครับทีนี้หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งการกดติดตามด้วยครับ
ไปที่สุขุทุกวันถึงเด็กถึงเบื่อนะครับเด้งวัน